สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับที่เอฟธนภัทรเจริญฟาร์มบารักดานตำบลหนองแวงสุภาอำเภอพุนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ช่วงนี้ก็บรรยากาศหลังฝนตกมาวันสองวันก็เป็นช่วงเช้าๆบรรยากาศดีนะครับแดดยังไม่ออกแต่ก็ รีบมาตัดหญ้านะครับ เหมือนเดิมนะครับคอกผมก็เป็นคอกเลี้ยงวัว ลูกผสมนะครับ ตั้งเป้าไว้ว่ามีแม่พันธุ์10แม่แล้วก็พ่อพันธุ์คุมฝูง1ตัวนะครับ ตอนนี้ก็มีครบแล้วนะครับ มีแม่พันธุ์ให้ลูกได้10แม่แล้ว แล้วก็พ่อคุมฝูง1ตัวนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือมีวัวทั้งหมด21ตัวนะครับ ทั้งหมด ส่วนตรงนี้ก็คือ ถังเปลือกมันล้างหมักยีสต์นะครับ ที่เราทำไว้นะครับ ที่เรา พอมาถ่ายเขาเรียกว่าอะไรนะพอจับกล้องถ่ายกะกึกกึกกักกักนะครับตอนบ่ได้จับกล้องถ่ายก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังนะครับ แต่ว่าพอได้จับกล้องก็เนี่ยจังซี่ล่ะ บ่นิ่งบ่หยังนะครับนี่ ก็เอา ไม่เป็นไรนะครับ ดูก่อน กึกกึกกักกัก เอาบาดที่นี่ พอดีดึง เต็นท์ขึ้นมาปกไว้นะครับเพราะว่ายังเว้นแดดมันส่องครับเป็นถังหมักเปลือกมะล้างหมักยีสต์นะครับอายุ14เดือนนะครับยังไม่ได้เปิดนะครับ14เดือน ยังไม่ได้เปิดเปลือกมันล้างหมักยีสต์14เดือนยังไม่ได้เปิดตอนนี้ก็ ว่าจะ2ปีนั่นแหละครับจึงจะเปิด อันนี้ก็เป็นรางหญ้ากับคอกฟางวัวให้กินเต็มที่เลยอันนี้ห้างหญ้าที่กินไปเมื่อวานนี่นะครับนี่ ก็ เกลี้ยงหล่อนดีนะครับนี่เดี๋ยววันนี้จะไปเกี่ยวนะครับจะไปตัดหญ้าข้างในนะครับไปเข้าไปชมกันอันนี้ก็เพิ่งเปิดประตูนะครับ ด้านในครับ ครับก็ขับรถซาเล้งลงมาแปลงข้างล่างแล้วนะครับนี่แปลงหญ้าด้านล่างนะครับเดี๋ยว อันนี้เป็นแปลงหญ้าที่เราปลูกนะครับอันนี้เป็นหญ้ามันมาเลยนะครับ3งานด้านบนเป็นหญ้าในนะครับที่เราถ่ายให้ดูประจำส่วนหญ้านี้คือหญ้าหวายนะครับ2แปลงนี้ยังไม่ได้ปลูกเลยนะครับ ยังไม่ได้ปลูกปล่อยพอปล่อยเวลามาแล้วมันก็เนิ่นนานไปเรื่อยๆนะครับเนิ่นนานไปเรื่อยๆจนเดือนตอนนี้ก็เข้าเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับนี่ ก็ยังไม่ได้ทำงานยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ปลูกเลยลูซี่ก็ไม่ได้ปลูก หญ้าในก็ไม่ได้ปลูกนะครับนี่เป็นหญ้าหวายนะครับนี่ ก็น่าจะได้เป็นหญ้าหวายแล้วครับปีนี้น่าจะปล่อยให้เขาเรียกว่าอะไรนะปล่อย ให้2ไร่ครึ่งนี้ว่างไว้นะครับ ไม่ได้ใช้ประโยชน์เพราะว่าอยู่ที่ตัวคนทำเองตัวคนทำไม่ค่อย ได้ทำนะครับก็อันนี้ก็ หญ้าในของเราที่เราจะตัดนะครับวันนี้ จะตัดวันนี้ส่วนแปลงนี้ก็ พอเริ่มทยอยตัดแล้วครับจะหมุนตัดอย่างนี้ครับแต่ว่าคงไม่พอหรอกครับไม่ถามว่าพอวัวไหมไม่พอนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามตัดให้ได้วันละ8ก้อนนะครับให้ได้วัวได้กินนะครับไปเดี๋ยวมันจะสายตัดก่อนครับ
ตัดมาได้3แถวแล้วนะครับ เนี่ยแถวที่3นะครับเนี่ย ตัดไปด้วยถ่ายไปด้วยก็ทุลักทุเลนะครับกุ๊กกุ๊กกักกัก เนี่ยนะครับ หญ้านี่ยาวล้มแล้วนะครับเนี่ย ตรงนี้ตรงกลางหญ้างามนะวันนี้วันที่4แล้วนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ ตัดวันละ4แถวนะครับได้8ก้อนนะครับ อ้าว ตัวนั้นไม่หมุน หญ้าพันเกลียวไม่หมุน แต่ก็ตัดได้อยู่ไปต่อ ตัดไปด้วยเท้าก็ต้องเขี่ยไปด้วยนะครับเนี่ย เท้าเขี่ยให้มันเป็นร่องอย่างนี้นะครับเป็นคู่เป็นคู่อย่างนี้นะครับ นะครับ แต่ละแถวนี่ยาวนะครับแต่ละแถวนี่คือได้ประมาณ2ก้อนนะครับ โดยประมาณนะครับโดยประมาณ เท่าที่ตัดมาก็ได้2ก้อนนะครับแต่ว่าหญ้าตอนนี้หญ้ากลางแปลงมันเริ่มจะหนานะครับเนี่ย แปลงนี้ตัดไปรอบก่อนได้8วันเหมือนกันนะครับ อันนี้ได้4วันผ่านแล้ว เลทก็น่าจะ8วันนะครับ หรือว่า1สัปดาห์นะครับถ้าสมมุติว่า เราได้ข้อมูลแล้วว่า1แปลง ได้ประมาณ1สัปดาห์นะครับ1ไร่ได้1สัปดาห์สำหรับวัวของเรานะครับ วัวตอนนี้นะครับวัวตอนนี้ แต่ว่าเราเขาเรียกว่าอะไรนะมันอ้างอิงกันไม่ได้นะครับเพราะว่าวัวมันมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ก็ตั้งเรทไว้ประมาณ8 วัน 7 วัน 8 วันนะครับแปลงนี้1 ไร่นิดๆนะครับ1 ไร่ 1 งานนะครับ หรือว่า1 ไร่เต็มนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ อยู่ประมาณนี้แหละครับ สำหรับเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ก็ตัดดีนะครับสำหรับเป็นงานตัดนะเนี่ยแปลงของผมตัดแล้วเรียบ ตัดเรียบเก็บหญ้าได้สะดวกนะครับหญ้าก็เป็นแถวเก็บได้สะดวก แต่ว่ามันเป็นรุ่นที่ตัดไว้เฉยนะครับเดี๋ยว งานเขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บหญ้าก็ต้องได้เก็บอีกรอบนึงนะครับ ไม่เหมือนกับรถช็อปนะครับถ้ารถช็อปก็คือจะช็อปเลย เดี๋ยวถึงหัวงานแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาต กลับรถหัวงานก่อนนะครับ มาครับแถวที่สี่ หลังจากที่เลี้ยวหัวงานมาแล้ว งานตัดถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับนี่ แต่ว่าต้องได้คุมหางตลอดนะครับ ต้องได้คุมหางตลอดเพื่อให้มันไปตรงร่องที่เรา ต้องการนะครับ ส่วนเท้าก็ใช้เขี่ยอย่างนี้นะครับเนี่ย ตัดไปด้วยใช้เท้า เขี่ยหญ้าไปด้วยนะครับ งานตัดเป็นอะไรที่ไม่ค่อย กังวลเท่าไหร่ครับเพราะว่ามีเครื่องตัดตัวนี้แหละช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะมากนะครับ ของผมตอนนี้วัว21ตัวนะครับทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ21ตัว เนี่ย ตัดหญ้าให้วัว21ตัวนะครับเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะครับ ใครชอบแบบไหนแล้วก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณด้วยนะครับ ของผมก็ชอบเครื่องชอบหญ้าแหละครับแต่งบประมาณยังไม่ถึงนะครับ ก็เลยขยับมาเป็นเครื่องตัวนี้ก่อน ถือว่าใช้ดีนะครับใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้รีวิวตรงไหนได้นะครับวิดีโอต่อไปผมก็จะ รีวิวให้ดูนะครับวิดีโอถัดๆไปแล้วก็ตามไว้เลยนะครับ ผมก็รีวิวเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำรีวิวแยกเท่าไหร่ เดี๋ยวพอตัดเสร็จแล้วผมจะรีวิว เครื่องที่ผมปรับแต่งคร่าวๆให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมรีวิวเรื่อยๆนะครับในคลิป แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำเขาเรียกอะไรนะ ทำวิดีโอแยกไปว่ารีวิวเครื่อง แบบเป็นวิดีโอเลยนะครับส่วนมากก็รีวิวไปด้วยแล้วก็ตัดไปด้วยนี่แหละ งานตัดสบายครับเนี่ยอย่างของผมเนี่ยสมมุติว่าผมมี แปลงหญ้า10 ไร่เนี่ยถ้าผมปลูกวัว ปลูกให้วัว ปลูกหญ้าให้วัวกินเนี่ย10 ตัวเนี่ยโอ้ยังไงก็เหลือนะครับเหลือ หญ้า10 ไร่วัว10 ตัวเนี่ยถ้าเป็นหญ้าไหนยังไงก็เหลือนะครับเหลือ บำรุงดีๆน้ำดีๆนี่โอ้เหลือนะครับกินไม่ทันเลยครับ เพราะว่าพื้นที่10 ไร่นี่เยอะนะครับเยอะ เลี้ยงวัวได้ตลอดปีนะครับหญ้าสดเลี้ยงได้ตลอดปีนะ ในการเลี้ยงวัวก็หลักการเลี้ยงวัวไม่มีอะไรยากนะครับ ขอแค่มีอาหารให้วัวกินให้อิ่มให้เพียงพอนะครับเลี้ยงเท่าไหร่ก็เลี้ยงได้นะครับ หลักการเลี้ยงวัวไม่ยากนะครับ แต่ของเรานี่ จำกัดแล้วจำกัดในพื้นที่การปลูกหญ้าเลี้ยงวัวแล้วนะครับ พื้นที่หมดแล้วนะครับ มีแค่นี้แหละครับแล้วก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะก็จะได้ เลือกจำนวนวัวให้เข้าเหมาะสมกับแปลงหญ้านะครับ ของเรา คอกของเราไม่ใช่ว่า จะทำให้หญ้าเหมาะสมกับแปลงวัวนะครับ คือเอาจำนวนวัวให้เหมาะสมกับแปลงหญ้านะครับจำนวนแปลงหญ้านะครับ หญ้าได้สูงสุดแค่แปลงนี้แค่10 ไร่ วัวก็ได้กี่ตัวแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเราเต็มแม็กแล้ว เต็มแม็กหมายถึงว่าเราได้ครบแล้วนะครับแม่พันธุ์10 ตัวเราก็จะเลี้ยงดูว่าแม่พันธุ์10 ตัวเราเลี้ยงไหวไหมนะครับเพราะว่ากว่าจะได้ขายแม่พันธุ์ กว่าจะได้ขายลูกนะมันปาไป20 กว่าแล้วเลยครับ หรือบางทีอาจจะลดแม่พันธุ์ลงอีกนะครับ เหตุผลที่ลดแม่พันธุ์ลงก็คือให้เหมาะสมกับแปลงหญ้านะครับ เลี้ยงเยอะแต่ว่าหญ้าไม่พอก็ ลำบากนะครับ เลี้ยงให้มันพอดีกับแปลงหญ้าของเราดีกว่านะครับเพราะว่ามันเลือกได้ครับมันเลือกได้ นะครับ วัวเยอะก็ขายออกนะครับ วัวเยอะแปลงหญ้าไม่พอปลูกเพิ่มเมื่อไหร่นะครับ ที่ปลูกไม่มีแล้ว ถึงหัวงานแล้วครับพอแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเลี้ยวหัวงานก่อน ครับอันนี้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับฟ้าร้องด้วยนะครับเดี๋ยวว่าเมื่อกี้ว่าจะรีวิว เครื่องตัดหญ้าว่ารุ่นนี้รุ่นแรก เราปรับแต่งอะไรไปบ้างนะครับยังไม่ได้รีวิวนะครับเดี๋ยวขอไปคลิปหน้าแล้วกันจะรีบม้วนฟางแล้วครับเพราะว่าโอ้ม้วนหญ้าแล้วเพราะว่าเสียงฟ้าร้องเหมือนฝนจะตกแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับม้วนเสร็จแล้ววันนี้ได้10 ก้อนนะครับนู่น พี่ชายเอารถ ไถมาแก้ซอยนะครับ คนช่วย ผมเอาซาเล้งมาได้2 ก้อนเดี๋ยวอยากไปถามแล้วก็นะครับว่ามันสิได้ครบเบิดบ่ จะได้ไปใส่หมดทั้ง8 ก้อนหรือเปล่านะครับ แข่งกับเวลานะครับฝนก็สิตก นี่นะครับ ไปบ่น่าสิเบิดดอกครับเมื่อวานเนี่ย6ก้อนเดี๋ยวผมสิมันหนักเดี๋ยวผมจะเอารถ มอเตอร์ไซค์ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับไปไปกัน อู้นะครับข้างบน ไปกันนี่นะครับมาถึงแล้วครับ เอาลงก่อนนะครับเรียบฟ้าวๆนะครับฟ้าวๆนี่ ห้างหญ้านะครับฟ้าวๆฝนที่ตกก่อนครับนี่ปล่อยวัวออกมาแล้วนะครับแข่งกับฝนนะครับฝนก็จะตกนะครับเนี่ย หญ้าทั้งหมดวันนี้ได้10ก้อนนะครับแน่นๆเลยนะครับวันนี้ ยิ่งอยู่กลางแปลงนะครับหญ้ากลางแปลงยิ่งหนานะครับหญ้าเนี่ยผสมเลยนะครับเนี่ยหญ้านี่ถามว่าคุณภาพเลยนะครับนี่ โอ้โหแบบสุดยอดเลยนะครับหญ้า คุณภาพทุกระดับประทับใจนะครับ10ก้อนกิน บามันเลือดร้อยของเรา13ปี นะครับคลอดลูกแล้ว ประมูลมาจากกรมท่าพระนะครับ มาประมูลมานะครับ ตรงนี้ก็อยู่นี่ ตัวนี้ก็ติดจองไปแล้วนะครับติดจอง12นะครับนี่ 12,000 นะครับ 12,000 ก็แจ้งรายละเอียดเขาเรียกว่าอะไรในแนวทางด้วยนะครับของผมก็คันผมได้แบ่ง ให้สมาชิกแบ่งออกไปผมก็สิแจ้งราคาไปน้ำเนาะครับเพื่อเป็นแนวทางน้ำเนาะว่ามันขายไปเท่าใดราคามันอยู่ประมาณส่ำใดนะครับวัว16ปีนะครับเอ้ย16เดือน16เดือน ก็ติดจองตอนแรกว่าจะมาเมื่อวานนี้ก็ยังไม่มานะ เดี๋ยวรุ่นนี้เดี๋ยวจะได้ ทำวัคซีน lumpy skin นะน้อยๆนี่ รอบนั้นทำไป3ตัว บ้านนี่2ตัวนะครับเดี๋ยว2ตัวเดี๋ยวถามคุณหมอก่อนนะครับ <coughs> ก็นี้นะครับ สองแม่นี้คือแม่ที่แก่ที่สุดในคอกที่เป็นดั้งเดิมนะครับกับตัวนั้นข้างหลังคือรอคลอดนะครับไม่เกินเดือนนี้นะครับไม่เกินเดือนนี้ ฟ้าครึ้มนะครับเดี๋ยวผมถ่ายฟ้าบางคนโอ้ยอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่แต่ว่าครึ้มนะสักพักก็น่าจะตกแล้วนะครับฝน ก็ วัวก็จะมีวัวตรงนี้ดีนะครับดี เอามาปล่อยไว้ตรงนี้ก็คือมีเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่พักนะครับที่พักงัวเนี่ยใกล้ออกแล้วนะครับโคนหางก็เริ่มยุบแล้วนะ ก็โอ้อวัยวะเพศก็เริ่มขยายแล้ว บ่น่าสิโดนนะเอ้ยมันส้นถึกโตบ่นะไปส้น ตัวใหญ่ก็งูนะเนี่ย อันนี้ก็ถ่ายไปด้วยเสียงไปด้วยนะครับลมฟ้าก็จะมาแล้วเดี๋ยวเจ้าก็จะปิดกล้องแล้วก็เข้าบ้านแล้วนะครับ ฝนฟ้าอากาศนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ได้ยินว่าแอนแทรกระบาดนะครับ 2-3 วันละ ก็ระวังกันด้วยนะครับ ของเราก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวรอวัคซีน lumpy skin ก่อนนะครับ น่าจะมี2ตัวนะที่ยังไม่ฉีดก็พวกที่คลอด ล่าสุดเนี่ยมันมีวัวเลือดร้อยก็เลยต้องอยากฉีดหน่อยนะครับ เดี๋ยว ให้มีอะไรนะเขาเรียกไหม มี ทุนทรัพย์ในการไอ้นั่นก่อน ก็กินนี่อย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างดีเลยนะครับอย่างดีเลยมือนี่หญ้าอย่างดีเลยเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดู นี่เจ้าเลือดร้อยนะครับตัวเมีย
ไม่ได้เสริมอาหารข้นให้แม่มันกินเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่การเลี้ยงนะครับ เลี้ยงดีก็ลูกก็ส่งลูกดีนะครับ แล้วเสร็จได้ แม่ก็ถือว่ายังไม่ยุบเท่าไหร่เพราะว่ามีหญ้าสดกินนะครับ น่าจะเพียงพอนะ เพราะว่า หมายถึงว่าแม่มันนี่เป็นตัวที่กินหญ้าได้หลายกว่าหมู่นะครับ กินหญ้าได้ดี กินหญ้าได้เยอะนะครับ กินเอากินเอานะครับ หมายถึงว่าคุณจะเกี่ยวหญ้ามาให้น้อย มันก็กินได้หลาย สมมุติว่า เกี่ยวได้8ก้อนมันอาจจะกินตัวเดียวไปก้อนหนึ่งจังซี่นะครับ เกี่ยวได้5ก้อนมันก็จะกินตัวเดียวไปก้อนหนึ่งจังซี่นะครับเนี่ย ส่วนตัวอื่นก็ได้กินน้อยตามลงไปแต่ว่าในสัดส่วนของที่มันได้กินเนี่ยมันจะได้กินเยอะกว่าเพื่อนนะครับ เพราะมันเป็นคุ้มฝูง คุ้มฝูงแล้วก็ตัวใหญ่กว่าเพื่อนแล้วก็กินหญ้าค้ำใหญ่นะครับ หมูอื่นเนี่ยเห็นว่าแสวมัน7 7 7 7นี่ครับเนี่ยเห็นบ่เอาผู7 7 7 7นะ12นะครับ12 12หรือว่า12,000 บาทนะครับเนี่ย รอแล้วนะครับรอ ก่อนนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนใคร มีข้อแนะนำข้อสงสัยซักถามหรือว่ายังไงก็เม้นใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี